เอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ Minecraft Mod Showcase และดูจากข้างหลังผมตอนนี้ดูเหมือนว่ามีบาง mod ได้รับการอัปเดตนะ ซึ่งก่อนอื่นผมคงต้องขอโทษคุณผู้ชมก่อน ที่ผมไม่ได้ลงคลิปตั้ง สอง อาทิตย์โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลย ผมไม่ได้ติดโควิดหรือว่าป่วยอะไรนะฮะไม่ต้องเป็นห่วง เพียงแค่ว่าผมไปเคลียร์วิจัยมหาลัยอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้งานมหาวิทยาลัยของผมมันก็เสร็จแล้วดังนั้นแล้วนะครับหลังจากวันนี้ไปผมสัญญาว่าผมจะกลับมาลงคลิปแบบสม่ำเสมอให้ได้มากที่สุดยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดมา แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูวิดีโอกันเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมก็คงใกล้ปิดเทอมกันแล้ว แล้วก็คงจะหาเกมเล่นกับเพื่อนอยู่ดังนั้นวันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำแอปที่ช่วยให้คุณผู้ชมสื่อสารกับเพื่อนเวลาเล่นเกมได้สะดวกขึ้นนะครับแอป OnMic เป็นแอปสื่อกลางในการสร้างห้องคุยกับเพื่อน ใช้งานง่ายคุณภาพเสียงดี เวลาจะสร้างห้องก็แค่กดปุ่มสีม่วงด้านล่าง กดแท็บคุยด้วย ตั้งชื่อห้อง เลือกประเภทเกมของห้อง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว สามารถใช้แอปนี้สร้างกลุ่มสำหรับเล่นเกมเพื่อคุยกับเพื่อนๆได้ แน่นอนว่าคุณผู้ชมสามารถเปิดแอปนี้ระหว่างเล่นเกมได้ด้วยนะ ประเภทห้องก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง Roblox หรือ Minecraft แถมในตัวแอปเองก็มีมินิเกมให้สร้างเล่นกับเพื่อนด้วย ซึ่งห้องมินิเกมก็สร้างไม่ต่างจากห้องคุยเกม เพียงแค่กดปุ่มสีม่วงปุ่มเดิม เลือกแท็บเล่นด้วย ทีนี้ก็แค่กดเลือกเกมที่คุณผู้ชมอยากจะเล่น อย่างเกมปามีดสุดเจ๋ง แข่งกับเพื่อนปามีดใส่เป้าหมุนคนละ แปด เล่ม ใครได้แต้มสูงสุดก็เป็นผู้ชนะไป หรือจะเป็นเกมโกโมกุที่ให้ผู้เล่นแข่งกันวางหมากเรียงแถวให้ครบ ห้า ตัว ก็ได้ feel เหมือนเล่น เอ็กซ์ โอ บนกระดานขนาดยักษ์เลยล่ะ ถ้าสนใจแอปนี้ก็สามารถไปหาโหลดกันได้ทั้งใน iPhone และ Android บน Play Store หรือ App Store ก็ได้ทั้งคู่ และถ้าชอบแอปนี้ก็อาจจะทิ้งรีวิว ห้า ดาวเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้โหลดผ่าน Play หรือว่า App Store ลิงก์ใต้คลิปก็มีให้โหลดเหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปโหลดมาลองกันนะครับ mod ในวันนี้มีชื่อว่า Mutant More จะเรียกว่าเป็นส่วนเสริมของ mod Mutant Beast อันโด่งดังก็ได้ mod นี้เติม monster กลายพันธุ์เข้ามาหลากหลายชนิด ตัวแรกก็คือ Mutant Husk ญาติห่างๆของ Mutant Zombie สามารถพบเจอมันได้ในเขตทะเลทราย และก่อนที่คุณผู้ชมจะคิดว่ามันก็แค่ Mutant Zombie ที่เปลี่ยน skin ไม่ใช่เหรอ ผมจะบอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่นั้นแน่นอน เพราะ Mutant Husk นอกจากจะตัวใหญ่กว่าแบบโคตรๆแล้ว จากที่ผมไปสู้มา ผมคิดว่ามันแข็งแกร่งกว่ามากด้วย โดยร่างกายที่ใหญ่โตทำให้ Mutant Husk เชื่องช้ากว่า Mutant Zombie มาก อย่างไรก็ตามมันมีท่าการโจมตีคล้ายกับ Mutant Zombie ไม่ว่าจะเป็นท่าทุบพื้นให้เกิด shockwave หรือท่าที่โยนผู้เล่นขึ้นไปบนฟ้าแล้วทุบลงมา แต่ Mutant Husk ก็มีความแตกต่างในตัวมันอยู่ อย่างเช่นท่าปาทรายที่แน่นอนหากเราอยู่ห่างจากมันพอ มันจะหยิบทรายที่พื้นมาปาใส่เราทำ damage ระดับหนึ่ง หรือแม้แต่ท่าเรียกฝูงซอมบี้ มันก็จะเรียกฝูงของ Husk ซึ่งไม่ไหม้ในตอนกลางวันออกมาแทน ซึ่ง Mutant Husk เนี่ยจะใช้ท่าเรียกพวกบ่อยกว่าเมื่อเทียบกันกับ Mutant Zombie นะครับ แน่นอนว่าเช่นเดียวกับ Mutant Zombie เวลา Mutant Husk ตาย มันจะสามารถลุกกลับขึ้นมาได้อีก สาม ครั้ง แต่เจ้านี่จะลุกขึ้นมาด้วยเลือดถึงครึ่งหนึ่งของตอนแรกทำให้มันอึดแบบสุดๆ และเช่นเคยเราสามารถหยุดกระบวนการคืนชีพของมันได้ด้วยการเผามันระหว่างที่มันสลบอยู่ แต่ต้องระวังกันด้วยนะครับ เพราะเจ้านี่ลุกไวกว่า Mutant Zombie มากจริงๆ และหากเราล้มเจ้าผีดิบยักษ์ทะเลทรายตัวนี้ลงไปได้ เราก็มีโอกาสได้ไอเทมที่เรียกว่ากระบอกน้ำกระบองเพชร โดยกระบอกน้ำอันนี้หากนำไปใช้กับกระบองเพชร มันก็จะทำการเติมน้ำที่เมื่อดื่มแล้วจะลบค่าสถานะบนตัวเราออกทั้งหมด และแทนที่ด้วยค่าสถานะใหม่เป็นเวลาสั้นๆ ซึ่งค่าสถานะเหล่านั้นอาจประกอบไปด้วยเอฟเฟกต์อิ่มนาน เพิ่มจำนวนหัวใจหรือเอฟเฟกต์รีเลือดเร็ว ถือว่าเป็นไอเทมที่คุ้มมากๆสำหรับการกำราบบอสตัวนี้ลงไปได้ ในขณะที่โครงกระดูกขาวจาก mod เดิมยิงธนู โครงกระดูกดำจาก mod นี้จะเป็นยอดนักดาบแทน พบเจอได้ในปราสาทนรก เจ้านี่คือ Mutant Wither Skeleton โครงกระดูกผู้ใช้วิชาดาบคู่ กระบวนท่าการต่อสู้ของมันประกอบไปด้วยท่า Brutal Slash ที่มันจะใช้ดาบของมันฟาดไปที่ศัตรู ทำ damage มหาศาลพร้อมกับทำให้ติดค่าสถานะ Wither ไม่เพียงเท่านั้นหากเราเข้าไปใกล้มันมากพอ มันจะเปิดกระดูกซี่โครงออกเพื่อมางับเราทำให้เรารับ damage อย่างหนักและกระเด็นถอยออกมาด้วย Mutant Wither Skeleton เป็นหนึ่งในมอนที่ตีแรงที่สุดจาก mod นี้ แรงขนาดที่ว่าสามารถฆ่าเราในชุด Netherite ทั้งตัวได้ในการโจมตีเพียง สอง ครั้งเท่านั้น และถ้าคุณคิดว่าจะหนีมันพ้น ขอให้คิดใหม่ดีกว่านะครับ เพราะเจ้านี่สามารถกระโจนชาร์จเข้าหาศัตรู ร่นระยะห่างระหว่างมันกับเราได้อย่างรวดเร็ว แถมท่าพุ่งนี้ยังทำ damage ใส่ผู้ที่มาขวางทางมันด้วยนะ แม้จะรวดเร็วแข็งแกร่งและตีแรงมากๆ แต่เพราะมันเอา skill ไปอัพตรง damage หมด AGI เจ้านี่ก็เลยโคตรอ่อนทำให้มันไม่สามารถกระโดดได้ ดังนั้นวิธีการที่จะกำจัดมันได้ง่ายที่สุด ก็คือการโจมตีมันจากที่สูงนั่นเอง เช่นเดียวกับญาติตัวสีขาวของมัน Mutant Wither Skeleton เมื่อตายจะระเบิดตัวเองออกเป็นเสี่ยงๆ และเศษกระดูกที่ลอยออกมายังสามารถทำ damage ใส่เราได้ด้วย แน่นอนเศษกระดูกเหล่านี้สามารถเก็บมา craft เป็นชุดได้ ซึ่งชุดส่วนหัวจะให้ค่าสถานะขุดเร็วแก่เรา และเสื้อเกราะจะให้ค่าสถานะตีแรงครับ และถึงแม้โอกาสจะน้อยนิด แต่เวลา Mutant Wither Skeleton ตาย มันก็มีโอกาส drop ดาบของมัน ซึ่งเป็นอาวุธที่นอกจากจะใหญ่และโคตรจะเหล่ท่อแล้ว มันยังตีแรงกว่าดาบ Netherite อีกด้วยนะ ยังคงอยู่ในปราสาทนรกกันนะครับ สัตว์กลายพันธุ์ตัวต่อไปก็คือเจ้า Mutant Blaze แท่งไฟบรรลัยกัลป์ที่กลายพันธุ์ไปเป็นบอสนั่นเอง เปิดประเดิมด้วยความเจ๋งของมันก่อน skill passive ของมันก็คือทอร์นาโดแท่งไฟ เพราะแท่งไฟรอบตัวของมันหมุนเร็วมาก ทำให้ตัวของมันเปรียบเสมือนเป็นพายุไต้ฝุ่นขนาดย่อม ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวมันถูกพัดลอยขึ้นไปในอากาศ และในขณะที่ Blaze ทั่วไปยิงลูกไฟเล็กๆ เจ้าบอสตัวนี้จะยิงบอลเพลิงขนาดยักษ์มาใส่เรา แต่ข้อดีก็คือเราสามารถตีบอลเพลิงนี้กลับไปหามันได้ เหมือนกับตอนสู้กับ Ghast เลยล่ะ แต่หากผู้เล่นเข้าไปใกล้มันมากจนเกินไป Mutant Blaze จะยิงแท่งไฟที่อยู่รอบตัวมันออกมาใส่เราแทน โดยแท่งไฟนี้นอกจากจะทำ damage มหาศาลและทำให้เราติดไฟแล้ว ท่านี้ยังมีโอกาสทำให้ลูกสมุนของมันที่ชื่อว่า Rotling spawn ด้วย แต่เจ้าแท่งไฟตัวน้อยนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะ อยู่ใกล้ไปก็สู้ลำบาก แต่อยู่ห่างมันก็ทำได้ยากอีก เพราะเจ้านี่สามารถใช้ท่า Flaming Charge บินเข้ามาประชิดตัวเราได้ด้วยความเร็วสูง หากว่าเราปลิดชีพมันลงไปได้ อย่าเพิ่งคิดว่าชนะแล้วใช่ละเพราะเจ้านี่มีไม้ตายสุดท้ายก่อนลาโลกก็คือการระเบิดตัวเอง แล้วก่อให้เกิดทอร์นาโดไฟ ที่จะดูดทุกอย่างรอบตัวมันเข้าไปยังใจกลาง จากนั้นก็จะแตกตัวออกเป็นแท่ง Blaze จำนวนมาก สร้าง damage มหาศาลให้แก่ทุกชีวิตในบริเวณใกล้เคียง หากเรารอดพ้นจากท่าไม้ตายนี้มาได้ เราจะได้รางวัลเป็นหัวใจของ Mutant Blaze ซึ่งหากใช้ใกล้ๆสิ่งมีชีวิต เราจะทำการยิงสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเราขึ้นไปในอากาศทำให้พวกมันได้รับ fall damage และหากใช้โดยถอยห่างออกมาหน่อย เอฟเฟกต์ของไอเทมจะเปลี่ยนเป็นการดึงสิ่งมีชีวิตเข้ามาหาเราแทน สุดท้ายหากเราคลิกขวาไอเทมนี้ระหว่างเราลอยอยู่เหนือพื้น ก็จะให้เอฟเฟกต์คล้ายกันกับการกระโดดกลางอากาศเลยล่ะ และหลังจากที่เราเก็บรางวัลหลักไปแล้ว เราสามารถเดินเก็บเศษแท่ง Blaze ที่ตกอยู่รอบๆได้ ซึ่งเวลาไปคลิกขวาเราอาจจะได้เป็น Blaze Rod ปกติมา หรือมันอาจจะระเบิดใส่เราก็ได้ แต่ถ้าเราโชคดีจริงๆ มันจะกลายเป็นเจ้า Rotling ซึ่งจะกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราโดยอัตโนมัติ Rotling ตัวนี้สามารถต่อสู้ช่วยเราได้โดยการยิงบอลไฟใส่ศัตรูของเรา และเมื่อได้เจ้าภูตไฟตัวน้อยมาอยู่ในครอบครองแล้ว เราก็สามารถเช็คค่าสถานะมันได้ผ่านการ craft ไอเทมที่มีชื่อว่า Rotling Checker ไอเทมนี้สามารถใช้ในการดูและปรับค่าสถานะ Rotling ของเราได้ เราสามารถที่จะ heal Rotling ของเราโดยการป้อนมันด้วย Blaze Powder และใช้ Blaze Powder เดียวกันนี้เพิ่มเลือดสูงสุดของมันได้เช่นกัน และหากว่าเราให้ Rotling ของเรากิน Fire Charge ก็จะทำให้ลูกไฟของมันรุนแรงขึ้นได้ ขยับออกมานอกปราสาทนรกสักหน่อย ใน biome ป่าสีเลือด คุณอาจจะพบกับเจ้า Mutant Hoglin ที่ดูทรงแล้วน่าจะเป็น Hoglin ที่เพิ่งไปเข้ายิมมา อสุรกายตัวนี้มีร่างที่กำยำและขนาดที่ใหญ่ยักษ์ หากเราไปบังเอิญสะดุดตามันเข้า มันอาจจะพุ่งมาใช้ท่าขวิดเขี้ยวใส่เรา งัดเราให้ลอยขึ้นฟ้าด้วยเขี้ยวอันเบ้อเริ่มของมัน ตอนสู้กันก็ระวังมันใช้ท่าทุบพื้นด้วยล่ะ เพราะท่านี้เจ้า Mutant Hoglin จะทำการทุบพื้นให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปรอบๆ แล้วก็อย่าโดนท่านี้เชียวนะครับ เพราะมัน damage สูงโคตรๆวิธีเดียวที่จะหลบ shockwave ดังกล่าวได้ก็คือการกระโดดข้ามมันไป และคล้ายกันกับ mutant ตัวอื่นๆ หากเราอยู่ไกลมันมากจนเกินไป มันจะวิ่งชาร์จมาใส่เรา โดยระหว่างที่พุ่งมานั้น Mutant Hoglin สามารถทำลายบล็อกและทำ damage กับสิ่งมีชีวิตที่ขวางทางมันได้ หากว่าเราล้มเจ้าหมูนรกกลายพันธุ์ตัวนี้ลงไปได้ มันก็จะ drop เขี้ยวของมันที่สามารถนำไปปรุงเป็นยา Hog Power ซึ่งเมื่อดื่มจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น เลือดเพิ่ม และเวลาที่เราวิ่งชนมอน เราก็จะทำ damage ใส่พวกมันด้วย เหมือนกับว่าเรากลายเป็น Mutant Hoglin เลยล่ะ มาถึงสัตว์กลายพันธุ์ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Mutant Shulker เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เป็น mutant ตัวเดียวใน mod ที่จะไม่เกิดตามธรรมชาติ หากต้องการเจอกับมันเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาเท่านั้น โดยวิธีการสร้าง mutant ของ mod นี้ผมจะพูดถึงหลังจากนี้นะครับ คล้ายกันกับ Shulker ทั่วไป Mutant Shulker มีทั้งช่วงปิดและเปิดกล่อง อย่างไรก็ตามถ้าการโจมตีระหว่างปิดและเปิดกล่องของมันก็จะต่างกันด้วย ระหว่างที่มันปิดตัวอยู่ในกล่อง มันจะไม่รับ damage ใดๆทั้งสิ้น หากมันเห็นผู้เล่นมันจะแอบเปิดกล่องมาดูเรา แล้วเริ่มทำการโจมตีด้วยการยิงกระสุนติดตามใส่เรา กระสุนนี้เหมือนกันกับของ Shulker ธรรมดาทุกอย่าง ต่างก็เพียงแค่ว่าเจ้า Mutant Shulker เนี่ยสามารถยิงออกมาได้รัวๆเท่านั้น หาก Mutant Shulker เริ่มฉุน มันจะออกมาจากกล่องของมันเพื่อใช้ท่างับ โดยท่างับนี้สามารถสร้าง damage ที่รุนแรง มากๆแก่ผู้เล่นได้ และเมื่อมันออกมาจากกล่องแล้วก็มีโอกาสที่มันจะกระโดดขึ้นไปในอากาศแล้วหมุนตัว เพื่อให้ตัวมันลอยอยู่เหนือพื้นเหมือนกับเป็นเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นมันจะค่อยๆบินตามผู้เล่นเพื่อปล่อยกระสุนติดตามใส่ เมื่อมันยิงจนพอใจแล้วมันถึงจะยอมปิดกล่องลงมา หากปลิดชีพสิ่งมีชีวิตสุดพิลึกตัวนี้ลงได้ เราจะได้กล่อง shulker กลายพันธุ์เป็นของรางวัล โดยกล่องนี้ไม่ได้มีไว้เก็บของหรอกนะ มันใช้เก็บสิ่งมีชีวิตต่างหากสัตว์ที่เรานำกล่องนี้ไปคลิกขวาใกล้ๆ จะถูกกล่องนี้จับล็อกเอาไว้ ตราบใดที่ยังอยู่ในกล่อง สัตว์ตัวนั้นจะไม่ได้รับ damage ใดๆทั้งสิ้น เราเองก็สามารถใช้กล่องนี้เป็นเหมือนกับป้อมปราการที่ไม่มีวันแตกได้ด้วยนะ และในส่วนสุดท้ายของ mod นี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีสร้าง mutant ขึ้นมาเอง เราสามารถทำได้โดยการปรุงยา Compound Y หรือ Compound C ซึ่งข้อแตกต่างมีเพียงแค่ว่า Compound C จะแพงกว่าในการ craft เพราะเป็นขั้นอัปเกรดของ Compound Y ซึ่งก็จะต้องใช้ไอเทมที่ drop จากพวก mutant แต่ก็จะมีโอกาสสูงกว่าในการเปลี่ยนมอนเป็น mutant นะครับ โดยหากกระบวนการกลายร่างไม่สำเร็จ พวกมอนที่โดนยาเข้าไปก็จะระเบิดตัวตายนั่นเอง และนั่นนะครับก็จะเป็นเวลาทั้งหมดที่ผมมีให้ได้ในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจโหลด mod นี้มันก็จะอยู่ในลิงก์ใน description เลยนะครับ และถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิว mod ไหนอีกยังไงก็เมนลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า peace out.